วันจันทร์ โอ้ เรากระชัง8 เมตรไป ไปเอาอะไรมาเอาที่ลงให้ผมก่อน ดึงเลย จะขาด โอ้
โชว์นะนี่ แก้ว
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน วันนี้คุณอยู่กับช่อง ต้อมวัดจอม วันนี้เรามีนัดกันกับเพื่อน ว่าจะไปซิดเบ็ดกัน เราตามไปดูกันว่าจะได้ปลาไปกินไหม หรือจะได้กลับมากินต้มมาม่าคือเก่า ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย
ช้าเลยนะก็อยู่
ตีตากล้องอยู่หรอกเว้ย
นี่มาตีเขาเลย
พูดแต่มันว่อนอยู่พูดอ่ะ
เขาจะซิดตอนไหนเนี่ย
มันต้องรอเลิกรอยามซะก่อน ต้องรอฟิว
9 โมง 9 นาที
บ่มาเฮ็ดหยังบ่ขึ้น ไปแม่เขาจ้างเรา เงินก็จ่ายเอง เอา
เก็บไว้ซื้อเบ็ดสิ้นเดือน50 บาทน่ะ
บ่
โล70ตรงนี้ป่ะ
60
60บ่
บ่เขาจะไปซื้อเบส
แสดงมึงซื้อไปอ้างเมียดูมันว่าเนี่ยมึงตัวเนี่ยแค่ว่าจะออกจากบ้านซื้อ
ชวน กลับไป กูได้จะชิดก็ชิดได้บัดนี้กูจะนอนแล้วเจ้ เออรู้งี้เอา
อ้ายนอนแล้วบัดนี้ก็ไม่ตะกี้ใส่ใช่ปะ
นี่ของพี่อุ้ม ร้านเดียวกันทำไมถึงว่า
ว้ายตายแล้วดูสิดูสิ
อะไร
มีแนวกินด้วย
เอาของเติมหมู่บ้านกันเลย ลืมบอกครับยังเอาลงมาอยู่
ดู ขอโทษครับ ดูสิมีอะไรแนวกินอ่ะ ไหนน้องอุ้มไม่สนใจหรอกน้อง แม่งซื้อเบ็ดปันมาซิกปะขิงวิ
ปัดโทษ
โอ
เจ้าลองเอาหำเจ้าผูกได้ปลายเบ็ดคอยเบิ้ง้
้ตายแล วฮะ
เจ้าหำเจ้าผูกได้ปลายเบ็ดคอยเบิ้งคอยดึงเบิ้งอ๋อมันจะเป็นยังไง น้อยๆกับหมอยเนี่ยจะมาดูถูกขึ้นนี่ ประโยชน์
กินข้าวก่อนทีเนี้ย
จำเจ้าก็ได้
ดูโอ้ดูวิธี ต้องพกตลอด ของสำคัญ
ก็ข้าวอยู่
นาย คือคนกินข้าวเลยเหรอนะ หาตั้งนานไม่เห็นหน้าเลย ให้เขาเห็นหน้าหน่อย
กินเขาครับกินเขา
มาตั้งของตั้งไกลกินมาม่าคือก่อน ไม่กลับห้องไหนเลย โอ้เกือบตก นะครับกินข้าว
ผมเด้อกินข้าวด้วยพี่น้อง
เขาเอิ้นว่าอย่างก่อนเขาเอิ้นว่า
นะ
วิธีอย่าง ไอ้พวกตกปลาแบบเนี้ย
ว่าที่จริง
อ๋อก็ว่าวิธีไบเกอร์แบบวิธี ฮิปฮอปวิธีอย่างเงี้ยแต่ว่าคนตกปลาเขาเอิ้นวิธีอย่าง วิธีคนเมาเบ็ด
รักเด็ก คนรักเด็ก ถ้ามันก็ได้แล้ว
มันก็ไม่เอาเข้ามันเลยในห้องมึงอะ
เป็นยังไง
บอกว่าทายนะให้เบาเบาใส่เลยหนูอ่ะกูเห็นบอกก็เสือ กูเห็นเขาดังชอบอยู่
ใครอะ
เบาใส่ลมเบาใส่ เลยอยู่น่ะ
มาขอโทษนะ ของส่งเชื่อคน เอาเขาว่าเขาบอกไม่ให้
เอาแนวมาครับ เอาแนวมาด้วย
แน
แนว
แนวอะไร แบบแย่
<laughs>
ไว้วิสกี้
บอกเขามานี่ไหม
สด อยู่ไหน อยู่กับใครอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เจียวเผ็ดเดียวอะ
ฮะ เป็นไรแนนเป็นไร งานไม่ไปทำ
เข้ามาห่วงก่อน
เอาข้าวมาส่งก่อนหิว เอาข้าวเหนียว เอาแค่ข้าวเหนียวพอ
ข้าวเหนียวกับอ้อม เอา
เออ
ส้มตำเข็นรถยนต์มา
โอ้ย
<laughs>
ครับว่าไงพี่
ไอ้ต้อม งูงูงูอยู่ทั้งหัวเจ้าน่ะ
ลงลงเลย <laughs> เฮ้ยอย่างน่ารักอ่ะ
เอาข้าวมาส่งที่หน่อย
เงียบตั้ง5 ทีตายต้องพูด
น้องโอ๋ เอาข้าวเหนียวอะไรบ้างลูก
มาม่าน่ะ
ไป เอาข้าวเหนียวแล้วก็อะไรวะ สามคน
มาครับคุณเนี้ย
เป็นยังว่าเขานับสามคน บ่แม่นคนบ่แม่นมานับ
อืม
ส่ง
ให้กูมาชื่นชมความงามเขาหน่อย
งูเจ้าหัวน่ะหัวงูครับ
เอาอะไรมั่งครับ ข้าวเหนียว เบียร์ เอาเบียร์3 ขวดข้าวเหนียวด้วย
เดี๋ยวข้าวฟัง ตามนี้ครับพี่
ใช่อย่างเดียว
ลงมาเยอะลงมาเยอะ เอา มันก็ให้กูเบิ่งอยู่เดินเนี่ยนั่นน่ะ
ของ
เอาไม่ห่วงยังก็เลยโอ้กูเบิ่งซื่อน่ะ
ว่าเอา
แล้วน้องอะไรน้องมึงก็คือน้องกู
เอา คุยเอาคุยเอาสวัสดีครับ
แม่นบอก
ของนี้เนี่ย
อันนั้นได้เกินละ กูเลยเกิน
เกิน แค่นี้แหละ เอาพาวแบงค์ในรถมาให้ด้วย
รับคนละครึ่งบอก
มันมีร้านนั้นนะดูเบียร์ได้ นี่แหละ
ตะวัน
เคยนับนางฟังเสียงธนูเสียงดังเป่าหูยามลมพันเพ เป่าคู่ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจคุยกันบ้างไหมก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึง เลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปตกลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนทำให้กอดเธอ
เคยกับนางฟังเสียงธนูเสียงดังเป่าหูยามลมพัน เป่าหูละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดแล้วถามใจ คุยกันผ่านไหมทำไมสุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนทำให้กอดในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม